กรี๊ดคู่รักซุปตาร์หย่อนซีนหวานครั้งแรกทั้งกอดทั้งจูบ อีกหนึ่งคู่รักดาราชื่อดังที่ช่วงเปิดตัวใหม่ๆเจอดราม่าหนักมากสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตทอยปฐมพงศ์กับนางแบบสาวจีน่าเดอะเฟสแต่ทั้งคู่ก็จับมือก้าวข้ามผ่านดราม่ากันมาได้อย่างสวยงามนับว่าตั้งแต่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการก็ไม่ได้เห็นรูปคู่เท่าไหร่นอกจากเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมา ล่าสุดเนื่องในวันวาเลนไทน์ก็มีโมเมนต์หวานๆหน่อยจ้าโดยทางด้านสาวจีน่าได้โพสต์ภาพคู่4ช็อตคู่กับทอยพร้อมแคปชั่นวันวาเลนไทน์คงไม่เหมาะกับเราหรอกเพราะเราเหมาะกับงานบุญบั้งไฟ #HappyValentineDay ค่ะ และแน่นอนค่ะหวานขนาดนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็แซวสนั่น IG ไปเลยสิคะ